โอเคครับกล่าวสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวทั่วไทยกันทั่วโลกด้วยนะครับวันนี้ผม TimeMIB ครับวันนี้ผมจะมาเปิดหน้านะครับคือผมมีพัสดุหนึ่งพัสดุนะครับมานะครับนะผมสั่งมานะครับนะตอนนี้นะครับเพิ่งสั่งมาสดๆร้อนๆนะครับเพิ่งมาครับนะอันนี้นะครับนะนี่เดี๋ยวผมจะแกะดูเลยว่ามันจะคืออะไรนะครับ ส่วนลิงก์ร้านค้านะครับอยู่ใต้ล่างคลิปแท็กชั่นนะครับ นะ มาแกะกันเลยครับ นะฮะมาดูกันเลยว่ามันจะคืออะไรนะครับมา ผมขออนุญาตแกะสักแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับเจอแล้วนะครับอันนี้นะ ผมจะบอกให้นะครับว่ามันคืออะไร นะครับ นะเผื่อใครไม่รู้นี่ครับแว่น นะครับ อันนี้ไม่ใช่แว่นออฟตัสนะครับนะเป็นแบรนด์ของ อะไรสักอย่างนะครับนี่สิ่งที่เขามีแถมมาให้นะครับภายในกล่องนี้นะครับก็ว่างเปล่านะครับไม่มีอะไรนะ ครับมีอะไรก้องเก้งก้องเก้งนะครับนะ ปล่อยช่างมันนะครับ นี่เขาจะมีแถมนะครับคือผ้านะครับผ้าเป็นเกรดคุณภาพนะครับสำหรับพรีเมียมนะครับ นะอันนี้คือผ้าเช็ดแว่นนะครับนะเผื่อใครหลายคนไม่เคยรู้นะครับผ้าเช็ดแว่นนะครับ เนื้อผ้าเนี่ยนิ่มมากครับนะทางร้านเนี่ยเขาใส่ใจดูแลมากครับอันเนี้ยนะผมยอมรับตรงนี้เลยนะครับนะ ส่วนตัวที่ผมสั่งมานะครับเป็นของหยดน้ำนะครับนะแว่นหยดน้ำนะครับนี่ ประมาณนี้ครับ มันเป็น เลนสีฟ้ากรองแสงคอมพิวเตอร์นะครับหรือแบรนด์นี้นะครับแบรนด์นี้เลย นะครับนี่เห็นไหม ท่านผู้ชมเห็นแบรนด์ไหมครับเนี่ยนะแบรนด์นะมันเป็นแบรนด์ นะครับ ผมจะแกะออกมาอย่างระวังนะครับเพราะว่าของเหล่านี้มีความสำคัญมากนะครับทางร้านเนี่ยเขาดูแลใส่ใจมากเลยครับนะจากที่ผมดูนะครับใส่ใจมากดูแลใส่ใจมากๆเลยอ่ะคือแบบ นะครับทางร้านเนี่ยและแม่ค้าเนี่ยใจดีมากครับนะ ใจดีคือแบบใจดีเลยครับมาลองใส่ ครับ ถือว่าดีเลยนะครับผมชอบนะครับ ตบมือให้เลยนะครับ เยี่ยมครับ จากคะแนนนะครับจากเต็ม 10ผมให้10ไปเลยนะครับผมให้10ไปเลย และผมชอบมากนะครับ อ่ะสำหรับลิงก์นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ผมเป็นยูทูบเบอร์นะครับ ทุกคนนะครับนะ และตอนนี้ผมโคตรถูกใจเลยครับ ผมให้เต็ม10คะแนนเลยรีวิวนะตรงนี้ว่า10คะแนนไปเลยนะครับ ทางร้านและผมจะเอาลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปแท็กชั่นนี้ด้วยนะครับ ใครที่อยากได้หรือสั่งซื้อจากการตามลิงก์แท็กชั่นใต้ล่างได้ครับ นะอ่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับ Say goodbye oh yeah.
Takes me down, pulls me down, pulls me down. I is waiting tonight. The storm's always at the night, at the night. Tell me you're coming tonight. Or tell me lies, tell me lies. I want you to know that it's our time. You and me be the same light.